สวัสดีครับ วันนี้วันพุธ ที่ 31 สิงหา 2565 นะครับ วันนี้วันสิ้นเดือนสิงหาเลยนะครับ วันนี้ตอนนี้พื้นที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับ ขณะนี้ฝนตกหนักนะครับ ค่อนข้างหนักนะครับ แล้วก็มี ฟ้าร้องนะครับ มีฟ้าแลบด้วย โปรดระมัดระวังด้วยนะครับ ตรงนี้ ลมค่อนข้างแรงนะครับ ปริมาณเม็ดฝนค่อนข้าง เม็ดใหญ่พอสมควรครับ ตอนนี้เริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ เมฆด้านบนดำนะครับ มีฟ้าผ่า เป็นช่วงๆนะครับ แล้วก็ลมแรงด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ลมแรงมากๆนะครับ ตรงนี้น่าจะตกทั่วเลยนะครับ ดูครับ ตกหนักมากๆครับ ตรงนี้ ไม่รู้ว่าปีนี้น้ำจะท่วมหรือเปล่านะครับ ดูครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงฟ้าร้องนะครับ ฟ้าแลบลงมานะครับ ฟ้าผ่าลงมาเลย น่ากลัวมากครับตรงนี้ ดูครับฝนตกหนักมากๆครับ ไม่รู้ว่าปีนี้น้ำจะท่วมหรือเปล่านะครับ ดูครับตกทั่วเลยครับตรงนี้ ปริมาณฝนเม็ดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับตรงนี้ เวลาตอนนี้ เกือบจะบ่ายโมงตรงนะครับ อีกประมาณ 5-10 นาทีก็จะบ่ายโมงนะครับ นี่ครับเมื่อกี้ฟ้าแลบลงมาครับ ฟ้าผ่าลงมา น่าจะตก ทั่วกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมอยู่จังหวัดปทุมธานี ฝนตกหนักมากๆเลยนะครับ สำหรับท่านใดจะเดินทาง ควรเตรียมร่มด้วยนะครับ ไม่งั้นเปียกแน่นอนนะครับฝนเม็ดใหญ่จริงๆ โอ้ครับยิ่งหนักขึ้นครับตอนนี้หนักขึ้นกว่าเดิมนะครับ ดูครับ ดูบริเวณโดยรอบกันนะครับ ส่วนด้านหน้าตรงนู้นนะครับไกลๆแล้วนะครับ จะเป็น ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงคลอง2ธัญญะนะครับ ผมคาดว่าฝนก็น่าจะตกทั่วเลยนะครับ ตรงนี้เพราะว่าสังเกตดูว่าท้องฟ้าค่อนข้างมืดเลยนะครับ แต่ว่ายังมีเครื่องบินสัญจรอยู่นะครับนี่นะครับ เครื่องบินตรงนี้จะไปลงที่สนามบินดอนเมืองนะครับก็ยังลงอยู่ ทั้งที่ฟ้าค่อนข้างจะแรงนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ เครื่อง ยังพอบินได้นะครับ นี่ครับ แต่ว่าฝนเม็ดใหญ่มากๆครับ ฟ้าผ่าด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าปีนี้จะท่วมหรือเปล่า ยังไงแล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ